มาแล้วก็สวัสดีผู้ชมนะยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ชิวๆนะครับ part ที่6หรือเปล่าไม่รู้นะครับแม่ part ล่าสุดนี่คือไม่ได้ลงมาประมาณปีกว่า กลับมาแล้วนะครับนะกับรายการชิวๆนะจริงๆมันเป็นรายการที่ผมทำตั้งแต่คลิปแรกของช่องเลยนะครับนะผมตั้งใจว่าจะมาเล่นเกมแบบสบายๆแล้วกันอะสบายๆผ่อนคลายสมองให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับหวังว่าจะมีความสุขกัน ล่าสุดก็คือคลิปเนี้ยตอนนั้นคือเสียงไมค์แม่งแบบว่า boost แบบ <laughs> boost จัดอะดูโอ้ shit โอ้ god นี่มันอะไรนี่มันอะไร ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมชิวๆอีกแล้วแล้วซีรีส์นี้ก็จะกลับมายาวๆจะมาเรื่อยๆนะครับนะจะไม่ห่างหายไปเป็นปีแล้วนะจะว่าจะมาทำเป็น เขาเรียกว่าอุ๊ย จะมาทำเป็นแบบว่าจะเป็นรายการส่วนหนึ่งในช่องของผมแล้วกันนะหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบและติดตามกันนะครับนะวันนี้เนี่ยผมจะมาชิวนะครับเป็นโดนัทนะครับว่าผมเนี่ยจะเป็นโดนัทแล้วเป็นโดนัทยังไงเป็นผู้พันทำเพลงไป let's go โดนัท เปิดหน้าต่างด้วยโดนัท เพื่อนเรามาอยู่ข้างนอก ทำไมเหรอเพื่อน โอ้ ตอนนี้เราได้เป็นโดนัทแล้ววู้ฮู้ บอกว่าเมืองนี้เนี่ยมีโดนัทระบาดนั่นก็คือผมเองยังไงล่ะ ฉันจะกินแกให้หมดทุกอย่างเลยก็จะมาบุกเมืองแห่งนี้ดูดนี่กาบ ขอ กินอุ้ยรู้สึกว่าเหมือนเรากินแล้วเราจะใหญ่ขึ้นด้วยปะผู้ชมว่าอุ้ยเราใหญ่ขึ้นจริงยิ่งฉันกินฉันก็ยิ่งเติบโตยังไงล่ะ อย่าจะกินให้หมดทุกคนเลย เราจะดูดขอดูดไอ้จับนี้เป็ดจะหนีอย่าดูดนี่ตกเอาเราโดนเราอุ้ยเรายังใหญ่ไม่พอครับเราใหญ่ สวยดูดครับตอนนี้ครับมี เหตุการณ์นะครับเราโดนัทระบาดโดนัทกำลังที่จะบุกเมืองโดนัทบุกเมืองโดนัทบุกเมืองจะหนีไปไหนพี่ดูด <laughs> ไม่เนี่ยโอ้โหล้อกินไอ้คุณผู้ชมครับชิวๆกลับมาทำ1 ปีสมองไหลเลยเอาล่ะข้ากลับมาอีกแล้วตอนนี้เนี่ยข้าออกไปอยู่นอกเมืองลารู้สึกว่าชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยกำลังที่จะกำจัดข้าอยู่สินะ ได้เวลาที่เราต้องกลายเป็นเจ้าโดนัทตัวใหญ่ ขออนุญาตกินก่อนเลยละกันนะ ชาวเมืองจะต้องร้องไห้ข้าน่ะจะต้องเป็นใหญ่ในเอาใหญ่เกินออกไปโอเคก็จะต้องเป็นใหญ่ในเมืองนี้ อร่อยอร่อยโดนัทโดนัทนี่น่ากลัวผู้ชมครับโดนัทนี่น่ากลัวจริงฮะเกมแม่งเกมสมองไหลครับเกมสมอง เกมสมกับเป็นซีรีส์ชิวๆจริง นี่เฮ้ยโอ้โหเราสามารถดูดที่เปิดประตูได้ผู้ชม
เอาเลยข้าจะต้องตัวใหญ่มากกว่านี้กินมันทุกอย่างเลยงอมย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 มงอมกินให้หมดเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่ลงวะ
โอเค ไปต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนกลัวแล้วหนีไปแล้วครับ
ได้เลยล่ะเราคือโดนัทที่น่ากลัวเอาละเข้าไปด้านในบ้านได้ด้วยเราจะดูดชาวเมืองกินให้หมดเลยถังสี โต๊ะตู้โต๊ะโต๊ะ ดูดโต๊ะดูดสีดูดสี
เป็นไงไอ้หนุ่มรอก่อนในบ้านไอ้หนุ่มรอก่อน เฮ้ยดูได้เฮ้ย ไอ้ดูได้เลยไอ้เดี๋ยวใจเย็นดูได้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 
เจ้านะโดนข้าแล้วใครตัวใหญ่ไม่พอสินะเราต้องไปหาอะไรกินเพิ่มแล้วล่ะ
มันมีอะไรดูดได้อีกบ้างอะโอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงเอ้ยดูได้ดูได้ ดูได้ครับดูได้ครับ เออ ข้าตัวใหญ่แล้วโดนโดนโดนคุณยาย โดน หมด หมด
แค่จะดูดไม่เหลือเลยทั้งเมืองราคาคือภัยพิบัติระดับหมอลำซิ่งเนี่ยหนงนี่นงนี่หนงนี่นง ยำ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 ดูดให้หมดเลย อุ้ยหูเอากินข้าตัวใหญ่ขึ้นข้ากำลังจะกลายเป็นหลุมภัยพิบัติจ้าข้าจะไม่ยอมถูกกดขี่ข่มเหงต่อไป โอ้ยหม้อบ้าดูดหม้อ ดูดให้หมดเลยสวยสวยงำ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  กู หัวจะปวด เชี่ยเกม โอเค เกมมา เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนอยู่บนบอลลูนด้วย เฮ้ยเราไม่สามารถดูดได้แป๊บนึงเราขยายตัวเองให้ใหญ่กว่านี้ เง เราชาวเมืองต้องหวั่นกลัวแค่สินะ นี่ไงเล่า ดูดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพ่นไฟพ่นไฟเอาว่ะโดนัทพ่นไฟ โอ้ยโอ้ย เอาหน่อย โอ้โห เกมบ้าอะไรเนี่ย โดนัทพ่นไฟ โดนัทยังมีรูแต่ You ก็พ่นไฟได้
มันจะมากลำกันไหม มาสิมานั่งน้องหนึ่งแกลงมาสิมามันมากลำไหม
What?
What the Ranger Station ครับรอบนี้เรามาอยู่ที่ Station นะโอ้ยมีคนส่องหาอุ้ยงูดูดงูได้ด้วยเหรอดูดงู เอาละงูโดนข้าแล้วข้าต้องเติบโตอีกครั้งหนึ่งเหล่ามนุษย์พอข้าดูดไปแล้วพลังของข้าก็สูญหายไปก็ต้องไปอัพความสามารถของข้าเพิ่มยังไงล่ะเหมือนมนุษย์จะมีความระวังตัวเรามากขึ้นนะเนี่ยนะ เราต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ยายเดี๋ยว ดูดได้หมดเลยสวย เฮ้ยมนุษย์ระวังตัวว่ะเฮ้ยเหล่าพวกชาวเมืองเริ่มระวังตัวแล้วครับ ดูดไก่ได้ปะ ดูดไก่ <laughs> ดูดไก่ไม่ได้เหรออุ้ยดูดไก่ไม่ได้คุณผู้ชมครับ ดูดขนไก่ได้เลยดูดขนไก่ได้ โอ้ยโอ้โหเราไม่ทันรู้เลย เดี๋ยวนั่นคืออะไร เฮ้ยเรามนุษย์มันจะต่อกร What the fuck ระดับภัยพิบัติโอ้โห Snake Ranger ครับโอ้งูภัยพิบัติงู ภัยพิบัติระดับงู เก็บโอ้ยคอจะปวดเชี่ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแล้วผมกินงูยักษ์เข้าไปแล้วทำยังไง เอาดิภัยพิบัติระดับงู เอาชิบหายแล้วภัยพิบัติระดับสูงสุดพังนะเอาเรียบร้อยกรงงูแตก แล้วเราก็ได้กินงูเหรอ เราก็ดูดงูไปเรื่อยๆเหรอ คุยเอาว่ะเอาแล้วก็เรื่องใหญ่โต แล้วเติบโตก็จะกินให้หมดเลยโดนค่ะเอ้ย what the อะไรวะ นี่แหละเจ้าโดนข้าแน่เจ้ามนุษย์เรียบร้อย เรียบร้อยกินได้หมด อ๋อ ข้าใหญ่โต เฮ้ยอันนี้ที่ไหนวะเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ข้ามาอยู่ที่สวนหย่อมต้องมีแมวกระโดดด้วยแล้วปลาไม่กระโดดได้เฮ้ยปลาไม่กระโดดหลบรู สวยมันต้องเริ่มจากการกินหินก่อนนะครับอ๋อแล้วข้าเรากินหินแล้วมีหมาแค่ เย้ เจ้าหมาน้อยอย่าเข้ามาใกล้ข้าข้าไม่อยากจะทำร้ายเจ้าหรอกนะ เอาละไม่นะ เฮ้ยคุณผู้ชมผมต้องกินหมาเหรอไม่ผมไม่อยากดื่มด่ำหมา น้องเฮ้ยน้องโดดได้ด้วยโอเคเรียบร้อยครับโอ้ กูอยู่ในท้องของข้า อุ้ยเรากินน้ำได้ด้วยเหรอเฮ้ยเราสามารถดูดน้ำลงไปได้ด้วยเหรออ๋อแล้วกันบ่อน้ำแล้วเราเอาลงปลาลงไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะปลาลอย คุณผู้ชมครับปลาลอย ไอ้บ่อน้ำปลามันลอยด้วยผมเกมโคตรสมจริงเลยเหลือจะเชื่อ มันสมจริงกับอะไรที่มันไม่ควรสมจริงอะ หัวจะปวดไอเวน
เอาล่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราให้นกกินปลาล่ะ นกมากินปลาแล้วมา นกน้อยกินปลาเอ้ยเอาอ๋อนกมันดูดน้ำคุณผู้ชมครับนกมันดูดน้ำออกไปเราไม่สามารถดูดน้ำได้เลยอุ้ยแสดงว่าน้ำเป็นสิ่งที่ ไม่นะ น้ำเป็นสิ่งที่ข้ากลัวข้าไม่สามารถต่อกรกับน้ำที่ใหญ่โตมโหฬารแบบนั้นได้หรอก
เวแล้ว ทุกอย่างกำลังจะลอย ทุกอย่างกำลังจะลอยกินน้ำไปที โอ้เราต้องให้นกไปกินน้ำครับสวย เราเอาน้ำออกให้หมดฮะ ต้องให้นกไปกินน้ำเยี่ยมอย่างนี้เยี่ยม กินน้ำไปหน่อยนก โอ้โหนกแม่งเสียงดูดน้ำคุณผู้ชมฟังเสียงนกดูดน้ำนะเหมือนมีคนเอาหลอดมาดูด <laughs> คือแบบว่า เสียงแม่งแบบ น้ำมันอร่อยเหลือเกิน นกจ๋าขอบคุณมากขอบคุณมาก สวยกินให้หมดน้ำตรงนี้ด้วยเฮ้ยผมว่าเราได้ทางไปใหม่เราได้ทางไปใหม่ครับเอาละอุ้ยมีปลาในนี้กินให้หมดกินให้หมดสมกับเป็นเกมโยนสมอง <laughs> ซีรีส์ชิวๆนี่มันสุดยอดจริงเลยวะ หัวกูจะปวด เอาแล้วดักเกอร์ไงต่ออ่ะผมต้องกินนกเหรอ แล้ว what the fuck คือเอ็งนึกจะกระเด็นเข้ามาก็กระเด็นเข้ามาอย่างนี้เลยเอาละ
ข้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเจ้าชาวเมือง รอบนี้ข้าจะต้องกิน จิ้งจอกสินะได้เลยก็ขออนุญาตกินอันที่มันเล็กๆก่อนละกัน
เฮ้ยข้าวโพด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 ว้าวว้าว
สดชื่นกองไฟเรายังกินไม่ได้ครับแต่ถ้าเรากินได้นี่คือ
เฮ้ยเรากินได้ และมีไฟไหม้เผาเต็นท์เผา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 เต็นท์เผาเต็นท์เผาเต็นท์เผาเต็นท์โอ้ยป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นกินกัน เดี๋ยวนะกินข้าวโพดเข้าไปแล้วแม่งกลายเป็นป๊อปคอร์น กินข้าวโพดนะผู้ชมครับผมเหลือจะเชื่อเกมโคตรแม่งจะสมจริงนึกจะสมจริงก็สมจริงเกินไอชิบหาย
เรียบร้อยครับโดนเรากำเหมือบโดนเรากำเหมือบเข้าให้กินหินเอาแล้วผมอยากได้ป๊อปคอร์นอีกสักโหลหนึ่งอะอยากได้ป๊อปคอร์นอะกินเสาได้ปะ เราไม่สามารถกินเสาได้หรอผมอยากกินเสาจังเลยอะชมครับ นี่เคเราดื่มหมาจิ้งจอกเข้าไปอะ
เอาก็จะกินเสาไม่ได้กินหินก่อน โอ้กินเสาไม่ได้ โอ้ไม่สมจริงเลยอะ ถามจริงอยู่ที่บ้านกระต่ายครับ อยู่ที่บ้านกระต่ายแล้วก็บนของคนแล้วเราอะไรวะน่าจูจีกันอยู่เหรอ
เฮ้ยแม่สาวน้อยว่า วันนี้เราต้มแครอทกินดีไหมจ๊ะที่รัก
บ้าดาคนดูแล้วก็ตั้งใจแจเห็นไปล่ะแล้วช่วงนี้นะเขาบอกนะว่ามีภัยคุกคามจากหลุมโดนัทประหลาดด้วยล่ะคุณเราจะมาบูหวานอย่างนี้ไม่ได้นะ
โธ่ที่รักคิดมากนะโดนัทบ้าเลยจะกินเมืองได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ไอ้ดุมเอ็งรู้แน่เดี๋ยวเอ็งได้รู้แน่บ้านเอ็งอะแครอทไม่เหลือ บ้านเอ็งแครอทไม่เหลือแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะมันจูจีกันอยู่ครับ
เอาละค่ะขออนุญาตเติบโตหน่อยแล้วกันนะเข้ามาเร็วเจ้าเมืองเข่งแครอทเอ้ย
โอ้ยเราสามารถลาก อุ้ยกระต่ายกระโดดลงมากินอ้าว what the กระโดดลงมากินแครอท แล้วยังไงอะ แล้วผมจะเอามันออกไปยังไงเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับแครอทมันอุดรู <laughs> ขอโทษครับ แครอทมันอุดรูไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวผมไม่สามารถดูดกลืนไปได้เลยแครอทมันอุดรูไปแล้วโอเคเรายังกินพวกนี้ไม่ได้นะเอาเราต้องมอมมัมแล้วปล่อยเจ้ากระต่ายน้อยตัวที่กระโดดนั้นออกมาให้ได้ซะก่อนทีนี้เราจะยังไงดีเดี๋ยววะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมครับแม่งกลายเป็นเกม puzzle ไปแล้ว <laughs> จริงวะเนี่ยคุณผู้ชมครับมันต้องโหดเฉยเลยอะแล้วผมกินรั้วไม่ได้ตอนแรกผมคิดว่าผมกินรั้วได้ตอนนี้เหลือแครอทนี้อย่างเดียว แล้วเราก็พามันมาตรงนี้ อ่ะฮะแล้วยังไงอะ ดัน <laughs> ดันได้ปะ ดันน้องตอนกระต่าย หลุมตอนกระต่ายโอ้โหกลายเป็นโดนัทที่มันลำบากขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่นะจะเป็นโดนัทฉันเป็นโดนัทแล้วฉันต้องลำบากขนาดนี้เลยหรือ
เดี๋ยว ไง ไปสิแม่งไอ้เกมไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมครับ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โหทำยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเวละ ตรงเนี้ยโดดลงมาปะ ไม่ดอกเฮ้ยหรือว่าตรงนี้ หรือว่าเราต้องล่อกระต่ายตัวนู้นออกมาทางนี้เฮ้ยนี่ไงหมามาโอ้โหเกม puzzle เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเรียบร้อยฮะแล้วเราก็กินกระต่าย เอาแล้วเฮ้ยเอา กระต่ายตัวผู้และตัวเมียผสมพันธุ์กัน เกิดเป็น หลุมแห่งความรักครับ <laughs> กู ชอบครับผมปวดหัว อะไรกลายเป็นหลุมแห่งความรัก
ไว้ตายชีก็เกิดเป็นโดนัทแห่งความรักไปแล้วหรือนี่โอ้ my god เรานี่นะมีความรักด้วยนะโอ้ข้าชอบนะความรักนะเจ้าชอบไหมล่ะเจ้าคนดู
ชอบไหม เฮ้ย มีอีกเอ้ารักสี่เศร้า กลายเป็นรักสี่เศร้าไปแล้วคุณผู้ชมครับ รักสี่เศร้าครับ หลุมแห่งการ หลุมแห่งการ หลุมแห่งการหลุมแห่งความรักหลุมแห่งความรัก ปวดหัวอ่ะ เอา ความรัก What the fuck What เฮ้ยเดี๋ยว เกมเชี่ย เกมเชี่ยวะเนี่ย เดี๋ยวจะบ้าเลยโอ้พังพังพังเดี๋ยวโอ้ยกินให้หมดกินหมดเอาหมดเกลี้ยง Oh my god Oh my god bro ผู้ชมผมไม่ไหวแล้ว สมองผมไม่กำลังจะระเบิดว่ะ ผมรู้สึกว่า เกม มันสุดยอดเกมคิดว่าโอเคครับก็สำหรับชิลลี่ชิวๆนะครับ part นี้ก็ต้องขอส่งไปในเพียงเท่านี้ก่อนนะหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็นะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยซีรีส์นี้ก็จะกลับมาอีกครั้งมาอยู่คู่ช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอติดตามกันไว้ได้เลยแล้วก็ในช่องก็จะมีเกมซีรีส์เกมเนื้อเรื่องอื่นๆมันเกมบอกว่าจริงจังอีกเยอะแยะมากมายนะครับมีไลฟ์สดด้วยนะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับนะก็ผมขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับถ้าอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้นะดีๆด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมไปกันด้วยกันในช่องแก๊ปอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ GG จ้า